วันนี้จะมาสรุป ปัญหา ของแต่ละคันครับ มามาดูเจ้าช้างก่อน ปัญหาที่เจอ ปัญหาที่ที่เจอระหว่างทำงานนะครับ ทำงานเกือบ อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด วันนะครับ แต่ช่วงงานเร่งจริงๆจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบ วันนะครับ ช่วงที่งานเร่งๆ ตรงนั้นจะเป็นช่วงเก็บงานช่วงย้ายรถบ่อย เออ นี่ก่อนเลย มีสายไฮดรอลิกยกปาก แตกเส้นหนึ่งครับ ที่จริงมันไม่ได้แตกครับมันผุ เนี่ย มันผุเนาะ ผมว่าจะโละ โละหมดทุกเส้นเลย ตอนผมเปลี่ยนหน้างานผมเปลี่ยนแค่เส้นเดียว ก็มีอะไร สายไฮดรอลิก แตกเส้นหนึ่ง แล้วก็อะไรอ่ะ ช่วงล่าง ช่วงล่าง ลูกโรลเลอร์น่าจะมีแตกบ้างนะครับ แต่ยังไม่ได้เช็คว่าแตกกี่ลูก ช่วงล่างก็จะมีปัญหา ไทเรียลูกบน หาย เห็นไหมฮะ มันมีสองลูกเห็นไหม นี่ลูกหลังหายไปแล้ว หายไปทั้งขาเลย รู้สึกว่าเจ้านั้นจะเป็นดินแข็งมั้ง ดินแข็งแล้วก็เป็นก้อนขุยไส้เดือนนะครับ ดินแข็งมาก วิ่งไปหน่อยหนึ่ง ลูกไทเรียร่วงหายเลย ขาดครึ่งเลยครับ ลูกไทเรียขาดครึ่ง แล้วคราวนี้แท็กมันไปถูก็ขาก็เลยหักไปด้วย ร่วงหายแต่ว่าผมก็ใช้อยู่นี่แหละ ใช้อยู่ประมาณสิบกว่าวันนะครับ เพราะว่างามจะหมดแล้ว ก็เลยยังไม่ได้ใส่ ก็ใช้ไปจนหมดงาน อ้อ แล้วก็ไง ท่อส่งข้าวนะครับ ปัญหา ปล่อยข้าวไม่ออก มีปัญหาอยู่ประมาณ วันหนึ่ง เกลียวไอ้ตัวเนี้ย เกลียวท่อนอนมันขาด แล้วมันไปอุดมันไปยัด ก็มีปัญหาอยู่ประมาณวันหนึ่ง แล้วก็ท่อตรงนี้ฉีก ฉีกยิ้มออกมาเลยครับห้อยออกมาเลยเกือบจะร่วงเนี่ย แต่ปีนี้ผมว่าจะโละใหม่ ก็จะทำเป็นท่อพาดนะ ช่วงแรกๆมันก็ปล่อยข้าวออกดีครับแต่พอหลังๆข้าวมันจะเริ่มกรอบนะครับ ข้าวกรอบคราวนี้มันเหมือนมันลง เหมือนข้าวมันลงเยอะผมก็เลยไปอุด ไปอุดไอ้ตัวตัวตรงตรงถังอุ้มนะครับให้มันลงน้อยๆกว่าเดิม คราวนี้มันก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ มีปัญหาเพราะสายพาน สายพานลื่นด้วยครับ ให้ดีก็เปลี่ยนปีต่อปีเนาะสายพานอันเนี้ย แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนครับผมประมาณสองปีผมเปลี่ยน สายพานเครื่องนี่ก็ น่าจะสองปีแล้วมั้งยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ก็มียอยดัง ยอยดังนี่ ก็ดังมาหลายปียังไม่ได้เปลี่ยนเลย มันดังมันดังตอนเรา รอบมันเบาๆนะครับ ถ้าเราเร่งหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ดัง แต่มันก็ไม่สั่นไม่อะไร ถ้ามันไม่สั่นมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ห้องตัวเดินก็ไม่มีปัญหานะครับ ทำงานมาเกือบเดือนครับไม่มีปัญหาตัวเดินสิบสอง ตัวเดินสิบสองน่าจะสิบสองนอกนะครับ เพราะว่าก่อน ก่อนที่ผมจะลงงานนะครับผมจะเปิดเช็คทุกปีนะครับ เสียไม่เสียก็ช่างครับผมจะเปิดเช็คทุกปี ปั๊มมอเตอร์ผมก็เอาไปเช็คใหม่นะครับก่อนจะลงงาน หมดไปประมาณสองหมื่นกว่าบาท ปีนี้ผมก็ว่าจะเอาไปเช็คอีก เพื่อความชัวร์นะครับ เอาไปเช็คที่สุพรรณนะครับเช็คมาก็แรงดี เครื่องก็ไม่มีปัญหาเลย มันเครื่องก็ไม่ได้เปลี่ยน อ๋อปัญหาที่เจอก็จะมี ขาตะแกรง ขาตะแกรงหัก เดี๋ยวเปิดให้ดู ขาตะแกรงหักนี่ ขาตะแกรงตรงนี้เหล็กมันหายไป แต่ก็ใช้ได้นะไม่เป็นไร แล้วก็ปัญหาที่เจออีกอย่างก็คือสายพาน สายพานมะออย ขาด มันขาดเพราะว่าผมใช้งานมันนานครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนมัน มันใช้มาหลายปีมากเลยครับ ขาดเปลี่ยนใหม่ก็ใช้ได้นะครับ อ๋อ แล้วอีกอย่างปัญหา ท่อขี้รีบ ท่อขี้รีบ ช่วงตรงนี้ นี่ช่วงนี้ มันเหมือนลูกปืนตัวบนมันแตกนะครับ ตอนนั้นลูกมันแตกตอนไหนก็ไม่รู้เนาะ ฉันก็เลยฝืนใช้ไปนาน อันนี้มันสึกนะครับ มันมาเบียด ข้าวมันไปพันอยู่ตรงนั้น พอท่อมันสึกปุ๊บ ไอตัวเลสที่เราเสริมเกลียวครับ มัน มัน มันขาด แล้วคราวนี้มันฟางมันก็เลยไปติดอยู่ตรงนั้นแหละ มันก็เลยอั้นอยู่ตรงเนี้ย ก็มีปัญหาอยู่สองสามวันแล้วครับ คราวนี้ผมก็เลยลองชักออกมาดู ก็ถึงเจอสาเหตุนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนสายพาน เอ๊ะ แป๊บเดียวสายพานไหม้ สายพานไหม้ ก็เลยลองชักออกมาดู เจอสาเหตุ ลูกปืนตัวนี้ก็แตกระหว่างงาน ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร จุดใหญ่ๆก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีแค่สายพาน ที่ต้องเปลี่ยนระหว่างงานคันนี้นะครับ ตรงล่างก็ไม่มีอะไร โซ่นี่น่าจะได้อีกปีหนึ่ง ผมว่าจะกลับทางนะครับ ปัญหาใหญ่ๆที่เจอไม่มีนะครับ เจ้าช้างปีนี้ โซ่คอนี่ก็น่าจะยืดเต็มที่แล้วล่ะ เนี่ย น่าจะต้องได้เปลี่ยนนะครับ ก่อนลงงานปีหน้า ใช้สี่ห้าปีครับ โซ่คอ กว่าจะได้เปลี่ยน นี่นะครับ ปัญหาใหญ่ๆไม่มีนะครับ จุกจิกไม่มี ถ้ามีก็เป็นพวกสายพานระบบสายพานนะครับ ขาดก็เปลี่ยน ก็ไม่ต้องใช้เวลานาน สิ่งที่ต้องไปแก้ไขสำหรับก่อนจะลงงานปีหน้านะครับ ผมวางแผนไว้ก็คือ หนึ่งแหละ ท่อพาด ท่อปล่อยข้าวนะครับ ดูดิ ดูดิ สภาพ ซ่อมแล้วซ่อมอีก ไม่ไหวแล้วครับ น่าจะติดรถมาเลยแหละ ท่อเส้นเนี่ย ท่อพาดหนึ่งละ แล้วก็เกลียว เกลียวก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เช็คราคาอะไรไปแล้วของอะไร อู่ช่างสิทธิ์ แกบอกเท่าไหร่ สองหมื่น ประมาณสองหมื่นหน่อยๆนะครับ ผมว่ามันถี่ไปนะ เกลียวนี่ เกลียวนี้ก็ติดรถมานะครับ ตอนผมซื้อมาเนี่ย จะเปลี่ยนใหม่เลย ก็น่าจะมีปัญหาแค่นี้แหละครับ สำหรับเจ้าช้างปีสี่เก้าเนาะ คราวนี้มันเป็นปีสี่เก้า แต่ว่าช่วงล่างไม่ใช่นะครับ ช่วงล่างมันเป็นช่วงล่างขึ้นใหม่ ว่าช่วงล่างเดิมของเจ้าช้างมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เนี่ย ก้อนจะเป็นก้อนสิบสองนอกนะครับ ดูสายพาน ใช้มาสองปีแล้วครับเนี่ย มันจะใช้ได้อีกนะ มันไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ เอาปัญหาก็ไม่มีอะไรมากครับ มีเล็กๆน้อยๆ ไอ้ลูกปืนตัวนี้ก็แตกแล้วนี่ จิ้มแล้ว โอเค เราไปดูอีกคันหนึ่งครับ